กศน.อำเภอเขาวง ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังต่อไปนี้ กศน.อำเภอเขาวง ภายใต้การบริหารงานโดยผู้อำนวยการเสรีวิเศษดี มีบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คน ประกอบโดยข้าราชการครูหนึ่งคน บรรณารักษ์ปฏิบัติการหนึ่งคน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนสองคน ครูกศน.ตำบลสิบห้าคน ครูสรชสี่คน งบประมาณที่ได้รับจัดสรรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สามล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ สตางค์ ใช้ไป สามล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสี่จุดศูนย์ห้า สตางค์ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่ศูนย์ ผลการดำเนินงานงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอเขาวงจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักเรียนที่ลงทะเบียนภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง คน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง คน รวม สองพันหกร้อยสอง คน มีการจัดกิจกรรมการพบกลุ่ม การพบกลุ่มออนไลน์ จัดกระบวนการเรียนการสอนทุกวันพุธพฤหัสของสัปดาห์ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น โครงการค่ายลูกเสือนอกโรงเรียน การเพศวิถีศึกษา โครงการอบรมกฎหมายขับขี่ปลอดภัยเสื้อเจอวินัยจราจร โครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการค่ายอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการค่ายอบรมเพื่อความรู้การป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ผลการดำเนินงานงานการศึกษาต่อเนื่อง มีการจัดการศึกษาส่งเสริมการรู้หนังสือให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเขาวง กลุ่มเป้าหมาย เจ็ดสิบแปด คน เอ็ดได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนวิชาชีพชั้นเรียน จัดการเรียนการสอนหลักสูตรช่างปูน ช่างปูกระเบื้อง ช่างทำเหล็กดัด และหลักสูตรการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์จำนวน ห้าสิบ ชั่วโมง กลุ่มเป้าหมายประชาชนในพื้นที่อำเภอเขาวงจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เอ็ดได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ไร้ และการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่จำนวน ห้าสิบ ชั่วโมง กลุ่มเป้าหมายประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอเขาวงจำนวน หกสิบสี่ คน เอ็ดได้ หนึ่งร้อย คน โครงการฝึกอาชีพชุมชนหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรพัฒนาอาชีพกลุ่มสนเจอ จำนวน ห้า ชั่วโมงได้แก่ หลักสูตรการเอ็ดน้ำยาล้างจาน การเอ็ดปอเปี๊ยะสดสมุนไพร การเอ็ดสลัดโล การเอ็ดขนมไข่หงส์ การเอ็ดปลาร้าทรงเครื่อง การเอ็ดน้ำพริกปลาป่น การเอ็ดขนมโดนัท กลุ่มเป้าหมายประชาชนในพื้นที่อำเภอเขาวงจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เอ็ดได้ เจ็ด ร้อยสิบห้า คน การศึกษาพัฒนาทักษะชีวิต จัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับชีวิตความรู้ความสามารถของบุคคลกระตุ้นให้เกิดวิธีคิดมีความรู้สึกเห็นคุณค่าของตนเอง ซึ่งมีเนื้อหาของกิจกรรมสามารถดำเนินการอย่างต่อเนื่อง มุ่งจัดการศึกษาให้กับกลุ่มเป้าหมาย โดยจัดกิจกรรมศึกษาที่มุ่งเน้นให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้ ความสามารถในการจัดกิจกรรมของตนเอง เฮออยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เช่น โครงการส่งเสริมสุขภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงค้า สูงวัย เซ่อเจอสุขภาพ โครงการจัดการและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงพัฒนาการทางกายและจิตและสมองของผู้สูงอายุ กลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอเขาวงจำนวน สี่ร้อยสามสิบแปด คน เอ็ดได้ สี่ร้อยห้าสิบเก้า คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน โดยจัดกิจกรรมเพื่อสอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของท้องถิ่นในการพัฒนาตนเอง สังคมและชุมชนให้เกิดความรู้ทักษะกระบวนการ จากการเรียนรู้ฝึกอบรมหรือการศึกษาดูงานเพื่อสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมชุมชน เช่น โครงการอบรมการเพิ่มประสิทธิภาพบริหารจัดการขยะ โครงการการทำหน้ากากอนามัยเพื่อใช้สำหรับป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กลุ่มเป้าหมายประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอเขาวงจำนวน สองร้อยสิบหก คน เอ็ดได้ สองร้อยสี่สิบห้า คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมตามโครงการบูรณาการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การจัดกระบวนการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน เป็นโครงการหนึ่งที่มุ่งเน้นให้เกิดการบูรณาการในการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย โดยการดำเนินการกิจกรรมหลายๆกิจกรรมให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของแต่ละบริบทในชุมชน เช่น โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้และการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ กลุ่มเป้าหมายประชาชนในพื้นที่อำเภอเขาวงจำนวน เก้าสิบเอ็ด คน เอ็ดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ผลการดำเนินงานงานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอเขาวงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน โดยเน้นให้อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจำนวนเก้าแห่ง ได้ออกประชาสัมพันธ์ให้นักศึกษาและประชาชนทั่วไปมีนิสัยรักการอ่าน สร้างกศน.ตำบลให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัย และมีความพร้อมในด้านสื่ออุปกรณ์ที่จะสนับสนุนการอ่านและการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการอ่าน เช่น โครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กลุ่มเป้าหมายนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป จำนวน หนึ่งพันแปดร้อย คน เอ็ดได้ หนึ่งพั เก้าร้อยหกสิบสี่ คน โครงการส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ กลุ่มเป้าหมายนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปจำนวน สามร้อยหกสิบ คน เอ็ดได้ สี่ร้อยสิบ คน โครงการส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดสำหรับชาวตลาด กลุ่มเป้าหมายนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย คน เอ็ดได้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คน Best Practice กศน.อำเภอเขาวง จัดกระบวนการเรียนการสอนโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านการท่องเที่ยว เนื่องจากพื้นที่บริบทอำเภอเขาวงเป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมอันดีงาม เมืองแห่งการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเศรษฐกิจ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชม เที่ยวพักผ่อนอยู่เรื่อยๆ กศน.อำเภอเขาวง จึงเล็งเห็นความสำคัญอย่างยิ่ง จึงได้จัดโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านการท่องเที่ยวขึ้น สอดคล้องกับหลักสูตรที่ทำให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และผู้เรียนให้ความสนใจอย่างมาก สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นได้ จึงประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง กศน.อำเภอเขาวงจะยึดหลักการของตนของคนของงานตามยุทธศาสตร์และจุดเน้นการดำเนินงานของกศน.โดยกำหนดทิศทางของงานเพื่อพัฒนาชุมชน มุ่งสร้างคนในมิติต่างๆ ใช้แนวคิดและกรอบพัฒนาประเทศสู่ความยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสืบต่อไป